งั้นเริ่มเลยไหมคะ 5 4 3 2 ชื่ออะไรคะ
คีวาร่า
มีชื่อเล่นเปล่า
คีกี้
เป็น VTuber แบบไหนกันนะ
ต้องละมั้ง
วันเกิดล่ะ
12 เดือน 8 ลืมนั้นไปนานละ
กี่ขวบแล้ว เพศอะไร
เพศหญิงจ้า
สูงแค่ไหน
155
พูดภาษาอะไรได้บ้าง
ปาซาตาย
จุดเด่นล่ะคะ
เออ
ลองแสดงความสามารถให้ดูได้ไหมคะ
นี่เลยค่ะ
ไลฟ์ที่ไหน
YouTube
ทักทายพูดอะไร
Say hi
ตอนจากลาล่ะคะ
หายตัว
อีโมจิมีไหม
น้องกบ
live tag ล่ะ
คีวาไลฟ์
fan art tag
to คีวาร่า
fan name ล่ะคะ
โอปปี้
สีที่ชอบ
สีเขียว
งานอดิเรก
เสพของน่ารัก
เก่งอะไร
Minecraft ละมั้ง
ทีนี้ก็ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
เอ๊ะเอ๊ะสกี้
อาหารที่ชอบ
ทัดไข่
เครื่องดื่มที่ชอบ
มะพร้าวปั่น
มังงะที่ชอบ
ไม่ค่อยได้อ่านอะ
อนิเมะที่ชอบ
86
เกมที่ชอบ
ไม่คลา
เพลงที่ชอบ
ลี่ลี่
มีอะไรไม่ชอบปะ
คนใจร้ายอะ
ไอดอลคือใคร
วัจีเดระ
ความฝันของเธอ
มีร้อยมี
กำลังจะหมดเวลาแล้วฝากเนื้อฝากตัวกันหน่อย
คีวาร่าแห่งยูโฟรามาเจอกันหน้าเหล่าอบบี้ทุก3 ทุ่มเลยนะคนดี คีคนนี้รอทุกคนอยู่นะ